ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้อยู่เกม CatFantasy นะคะเหนียวเหนียวเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้นะคะจะเปิดให้ทุกคนเล่นนะคะใน Store เนาะก็ประมาณวันที่ 12 มีนาคมนะคะหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเอง แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเซิร์ฟ global เนาะที่จะได้ลองเข้ามาเล่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะวันนี้จะมาพูดคุยนะคะ กันเรื่องตัวละครนั่นเองนะเพราะว่าวันแรกสิ่งที่ทุกคนน่าจะเสียเวลามากที่สุดนะคะ นั่นก็คือในส่วนของการ reroll หาตัวละครนั่นเองเนาะว่าแบบเฮ้ยตัวละครไหนต้องมีตัวละครไหนเด็ดตัวละครไหนควรโดนนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดสรุปให้นะคะในตัวละครของทุกสายเลยเนาะว่า เออตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น tier ต้นๆนะคะหรือว่าเป็นตัวที่สามารถเอาไว้ฟาร์ม PVP ในช่วงต้นเกมตะลุยด่านเนี่ยก่อนที่จะไปเปิด arena เนี่ยถือว่าใช้ได้ยาวแล้วก็คุ้มค่าในการมีใน ID นั่นเองเนาะก็ถ้าทุกคนนะคะอยากรู้แล้วเนี่ยว่าน้องคนไหนนะคะสมควรควรค่าแก่การเฟ้นหามาไว้ใน ID ในช่วงต้นเกมนะคะ ก็กดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man the Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง 10 เดือน เพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
ก่อนที่จะไปดูในส่วนของ tier list นะคะอยากให้มาดูในส่วนของสายของน้องๆแต่ละคนกันก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเกมใส่ตัวละคร 4 ตัวเนี่ยต้องบอกว่าเราจะสามารถใส่ Single Target หรือว่า AOE หรือว่า Healing Defense Buff หรือ Debuff ก็ได้นะคะ ก็คละๆกัน 4 ตัวบางคนอาจจะอยากใส่แบบSingle 3 Healing 1 หรือว่า Single 3 Defense 1 อะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะจีจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูเนาะว่า จีจัดจำแนกนะคะน้องๆเนี่ยเป็นประมาณนี้ปิ้งนะคะนี่คือน้องๆที่เป็นในส่วนของจริงๆก็มีทั้ง SSR แล้วก็ SR ซึ่ง SR เนี่ยถือว่า rank ค่อนข้างเก่งเทียบเท่ากับ SSR ในช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้เนาะ อ่ะมาดูกันที่ใน tier แรกสายข้างบนสุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ AOE DPS นะคะ AOE DPS หมายความยังไงคือ น้องคนนี้เขามีลักษณะการโจมตีที่สามารถโจมตีหมู่ได้นั่นเองนะก็คือโจมตีหลาย target นั่นเองนะ และสายถัดมานะคะ STDPS เนาะหรือว่า Single Target นั่นเองเนาะก็น้องๆ พวกนี้จะมีskill การโจมตีเดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ มี buff support ตัวเองในส่วนของการที่ทำให้โจมตีได้แรงขึ้น Hybrid นะคะ Hybrid ตรงนี้คือน้องเนี่ยมีskill ที่สามารถโจมตีทั้งซิงเกิลแล้วก็โจมตีทั้งAOE ได้นั่นเองเนาะถัดมา Healer Support นะคะน้องพวกนี้จะอยู่ในประเภทที่ heal ได้นะคะ หรือว่ามี buff support แปะ buff ให้เพื่อนๆบนหัวได้ ซึ่งตัวละครบางตัวจะสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้จาก buff ด้วยนะทุกคน ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายที่ไม่ว่าจะเป็นการล้าง debuff นะคะ เพิ่ม buff หรือว่า heal หมู่ heal เดี่ยวต่างๆ แล้วก็ shielder เนี่ยก็จะเป็นน้องๆที่สามารถสร้างเกราะให้ได้นะ ก็คือเป็น shield ขึ้นมานะคะ เหมือนที่เห็นตอนต้นเกมที่เจ๊ก็จะมีตัวหนึ่งเนาะที่น้องสามารถสร้าง shield ได้ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นเหมือนกับเป็นตัวละครที่ต้องรอตู้ถัดไปเนาะไม่ได้เข้ามาในตอนเริ่มเกมอะไรประมาณนั้น ซึ่งเจ๊ก็จะแนะนำอย่างละ 1-2 ตัวละกันในทุกสายเนาะมากันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องไฮลี่นะคะ ตัวนี้คืออยู่ในตู้ สุ่มทั่วไปเนาะซึ่งเจก็จะขอพูดในส่วนของตู้สุ่มทั่วไปนะคะ ไม่นับตู้มือใหม่ ไม่นับตู้แบบ limited นับตู้กิจกรรมอะไรต่างๆเนาะเพราะว่านี้จะเป็นตู้ที่สามารถใช้ตั๋วกาชาที่เหมือนกับว่าเปิดเกมมาแล้วมันสามารถใช้ลูกแก้วสุ่มได้เลยนะ skill แรกของเขานะคะก็จะเป็นโจมตีปกติเนาะส่วน skill นี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีนะคะที่มีในส่วนของการโจมตีทะลุเกราะนะคะเจาะเกราะคูณ 2 นั่นเองเนาะ deal damage 95%นะของ ATK แล้วก็มีในส่วนของ เจาะเกราะคูณ 2 นะคะใส่ศัตรูซึ่งค่อนข้างดีมากๆในช่วงต้นเกมนะคะเพราะว่ามันจะมีศัตรูบางตัวที่สามารถกางเกราะกางโล่ได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ skill ulti นะคะบอกเลยว่า turn 2 ก็ใช้ได้แล้วนะก็คือเป็นในส่วนของ Earth Shaker นะคะโจมตี 177%นะคะแล้วก็เป็นโจมตีแบบเจาะเกราะคูณ 2 ด้วยนั่นเองนะซึ่งค่อนข้างดีมากๆ รวมถึงตัวนี้นะคะใช้ได้ดีทั้งในส่วนของ PVE แล้วก็ PVP เลยนะเพราะว่าน้องเป็นตัวที่สามารถโจมตีหมู่ได้นั่นเองและที่สำคัญเลยน้องคนนี้จะเก่งมากๆนะคะตอน 3 ดาวเนาะก็คือได้ตัวละครซ้ำนั่นแหละเพราะว่าถ้าน้องใช้ skill AOE นะคะก็คือ skill ตัวนี้เนี่ยแล้วมีศัตรูมากกว่า 2 ตัวขึ้นไปนะคะน้องจะเพิ่มเจาะเกราะเป็น 12%เท่ากับว่าโคตรแรงนะคะแรงมากๆตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้นเกมนะคะก็คือใช้ผ่านด่านได้สบายมากจะไปจนถึงช่วงที่แบบว่า เริ่มเปิด PVP อะไรเงี้ยแบบchapter ที่แบบ 10 กว่าๆ11 อะไรเงี้ยก็ยังค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เนาะก็ใช้ได้ยาวๆเลยนั่นเองนะน้องตัวนี้ดูเหมือนเสือปะทุกคนหางเสือปะเนี่ยอีกหนึ่งตัวละครนะคะที่แบบว่าโคตรโคตรโคตรเก่งเลยนะคะก็คือน้องอสุระนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้จริงๆเขาจะมีแจกฟรีนะแต่ว่าเป็นร่างที่ในส่วนของแบบร่างแบบไม่ได้เป็นร่าง ssr เนาะแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันมี 2 ตัวนะคะที่จะรู้สึกว่าเกมน่าจะอวยก็คือ 1 น้องอสุระ 2 น้องชิโร่นะคะ2ตัวนี้คือเหมือนแบบเกมเหมือนจะอวยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะแต่อสุระร่างนี้นะคะ Forest Ranger นี่คือโคตรมหาเก่งเลยนะคะดีตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมนะคะเพราะว่าเซิร์ฟเจเนี่ยก็ยังเห็นคนใช้อยู่นะอันนี้คือเซิร์ฟต้นๆเลยนะทุกคนแบบเลเวลทุกคนคือขึ้น100กว่าหมดอะไรเงี้ยน้องอสุระนี่คือแบบว่าโคตรของดีนะคะใครแบบเปิดได้ตัวนี้คือยิ้มได้เลยนะคะเพราะว่าใช้ได้ยาวมากๆเป็นตัวโจมตี Target ที่เป็น Target เดี่ยวเนาะ Single Target นั่นเองสำหรับ skill แรกของน้องเนาะเปิดมาก็คือเป็นการแปะ debuff เลยทันทีนะคะทำ damage เดี่ยวนะ 102%นะคะ นอกจากนั้นไม่พอมีการแปะ debuff ที่มีชื่อว่า Nobility นะคะหรือว่าเป็นการแปะสถานะอ่อนแอนะคะให้กับศัตรูนั่นเองเนาะซึ่งก็จะแปะอยู่ประมาณ 3 turn แล้วมันสามารถ stack ได้ถึง 10 ครั้ง ซึ่งในแต่ละ stack สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 10%นั่นเองก็เพิ่มขึ้นอีก 100%นะทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าหืมเลยทีเดียวนะคะ และนี่นะคะ skill ที่ 2 ของเขานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นตามลำดับเนาะการที่จะทำให้ได้สีทองก็คือต้องผสมการ์ดเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยการ์ดที่เหมือนกันอยู่ใกล้กันมันจะดูดกัน แล้วก็เป็นการ์ดที่เก่งขึ้นอะไรงั้นเหมือนสไตล์แบบการ์ดฟิวชั่นใครเคยเล่นเจ็ดบงเจ็ดบาปอะไรนั้นน่าจะเข้าใจ อันนี้คือทำ damage 137%นะคะ แล้วก็เป็นการทำ damage แบบ Sunder Damage นะคะ ซึ่งเขานะคะจะทำ damage แบบว่าbase จาก cri นะคะคูณ 2 อะไรประมาณนั้นเนาะก็ค่อนข้างที่จะ วาวซ่านะคะ <laughs> คือค่อนข้างที่จะโอ้โหกะแบบยิงหัวแตกอันนี้นะคะ คือพี่ยักษ์สาขาเกม CatFantasy นะคะนี่พี่ยักษ์ชัดๆเลยนะ แล้วก็ skill SP นะคะหรือว่า Ultimate เนาะก็ทำ damage 226%นะคะ มีในส่วนของการทำ damage แบบ Sunder โจมตีแบบ cri คูณ 2 อะไรประมาณนั้นก็คือหัวแตกกะโหลกแตกกันเลยนะคะ ดูน้อง โอ้โห นี่นะคะน้องแมวลายวัวหรือเปล่าเนี่ยขาวดำแบบนี้นะเหมือนเสือมากกว่าเนาะใครที่หาน้องอสุระไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีตัวไทยตัวแทนนะคะที่ชื่อว่าชิโร่อยู่นั่นเองจะบอกแล้วนะคะว่าเกมนี้มันอวยอยู่ 2 ตัวนะคะชิโร่กับอสุระเนาะแต่จริงๆตัวนี้ลองเล่นแล้วก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเก่งเท่านะ หมายถึงว่าถ้าหาอสุระได้ให้เป็น first priority แต่ถ้าหาไม่ได้น้องชิโร่ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน้องก็เก่งนะคะ รับเลี้ยงดูน้องได้เนาะซึ่งน้องก็จะเป็นแมว robot แบบนี้เลยนะคะ อย่าง skill หนึ่งนะคะ ตัวนี้คือเปิดมาก็ buff ตัวเองเลยนะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มในส่วนของ stat นะคะพื้นฐานเนาะให้ตัวเองนะคะ 15%นั่นเองนะใช้การ์ดนี้ก่อนแล้วก็อาจจะใช้การ์ดนี้นะคะที่เป็นในส่วนของการทำ damage เนาะก็คือทำ damage 94%นะคะแล้วก็มีการทำ damage แบบ overload นะคะ damage ซึ่งเป็นการทำ damage นะคะคูณ 2 นะคะให้กับศัตรูเนาะที่มี buff นั่นเองนะ แล้วก็ skill ulti ของเขานะคะก็คือมีการทำ damage เนาะ198%นะคะแบบ dry damage นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของการแบบว่าทำ damage นะคะเพิ่มเติมเนาะจากในส่วนของ debuff นะคะ 2.5 เท่าอะไรประมาณนั้นก็ตัวนี้ถ้าจะเล่นน่ะคือมันจะต้องใช้แบบว่าทีมที่ support น้องนิดนึง อย่างเช่นเป็นทีมที่สามารถแบบว่าโยน debuff ใส่ศัตรูได้นะคะแบบตัว support ต่างๆ ที่แบบมีสถานะในการแบบลด damage หรือว่าการแปะ debuff อะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างแรงขึ้น จริงๆแล้วอ่ะในส่วนของตัวที่เป็น damage เดี่ยวนะคะเจชอบอยู่แค่ 2 ตัวนั้นนะในช่วงต้นเกมก็คือรู้สึกว่า work สุด แต่ว่าอันนี้คือเป็น option สำหรับใครนะคะที่อาจจะเติมเงินเข้าไปเนาะต้องบอกว่าถ้าใครจะเติมอยู่แล้วแบบเติม 30 บาท 60 บาทอะไรเงี้ย คือเจไม่แน่ใจว่ามันจะมีแพ็คที่เป็นในส่วนของการแบบแจกน้องคนนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นตัวละครแบบเข้าเริ่มเกมเลย คือใครเข้าเกมก็จะมีตู้น้องตัวนี้เข้ามาเนาะเป็นตู้ newbie ชื่อชิโร่เหมือนกันนะคะ ก็คือบอกแล้วว่าเกมมันอวยนะคะ คือชิโร่ตัวนี้จะเป็นร่างที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเก่งมากๆนะคะ ค่อนข้าง OP จนปัจจุบันก็คือยังเก่งอยู่นะทุกคน น้องคนนี้คือแบบดีงามมากๆ มีการทำ damage แบบคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าเหมือนกับว่าเก่งขึ้นเนาะเป็นร่างอัปเกรดแล้วก็น้องนะคะเป็นสีเขียวนะคะ จะบอกว่าช่วงต้นเกมนะคะ คือแนะนำให้ใส่ตัวละครสีเขียวกับสีแดง ไว้เป็นสัดส่วนที่เยอะเนาะส่วนสีฟ้าอาจจะแบบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในช่วงต้นเกมอะ ศัตรูอะที่แพ้ทางสีเขียวกับสีฟ้าเอ้ยสีเขียวกับสีแดงอาจจะเยอะ ดังนั้นอะก็เน้นจำนวนของการใส่ Elemental ที่เป็นเขียวกับแดงไว้ก่อนเนาะส่วนสีฟ้าตัวละครสีฟ้าอย่างเช่นแบบว่าน้องชิโร่ที่เป็นร่าง robot ก่อนหน้านะคะ หรือว่าน้องไฮลี่ที่เป็นธนูยิงแบบ damage AOE อ่ะอันนั้นก็ อาจจะเอาไว้แบบหลังๆก็ได้ คือเดี๋ยวเปิดได้ ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดไม่ได้ช่วงต้นเกมก็ไม่เป็นไรเนาะเน้นในส่วนของสีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวเอาไว้ก่อนนั่นเองเนาะน้องคนนี้นะคะ จริงๆก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าทำ damage ได้แบบหมู่แบบเดี่ยว แล้วก็มีสถานะที่เป็น dot นะคะ dot ก็คือการทำ damage ต่อเนื่องนั่นเอง เริ่มกันที่ skill แรกเนาะเปิดมาก็เป็น dot เลยนะคะ เป็นการแปะนะคะ สถานะที่เรียกว่า curse นะคะ หรือว่าคำสาปให้กับศัตรูทั้งหมดนะคะ1 turn เนาะซึ่งหลังจากที่แปะปุ๊บเนี่ยจบ turn เขาจะทำการทำ damage นะคะ 20%เนาะจาก max HP ของศัตรูอะไรประมาณนั้น ซึ่งค่อนข้างโอเคเลยเหมาะกับการแบบว่าเปิดนะคะวุ่นวายไปก่อนเลยนะคะ ก็คือโดนกันหมดแปะกันหมดเนาะแล้วก็ skill นี้นะคะจะเป็นในส่วนของ skill ที่ skill เดี่ยวเนาะทำ damage 94%นะคะมีการโจมตีแบบ shield break นะคะเกาะเจาะเจาะเกราะแตกอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือทำ damage 3.5%นะคะให้กับศัตรูเนาะที่มีโล่อะไรประมาณนั้นแบบโล่ของศัตรูประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วก็มากันที่ skill ulti นะคะ นี่น้องมี skill ที่เรียกว่า Savage Damage นะคะทำ damage 222%เนาะแล้วก็มีการทำ damage แบบว่าbase นะคะจาก crit rate นั่นเองนะทุกคนก็คือ น้องก็ใส่ของที่เน้นเป็นในส่วนของ crit rate เนาะก็จะแรงขึ้น แต่ว่าจริงๆ คือตัวเนี้ย ถ้าเป็นเจนะเจให้เก่งน้อยถ้ากว่าในส่วนของเฮลี่เนาะแล้วก็อาสุระนะคะอาสุระนี่คือตอนนี้อยู่นู่นนะคะอยู่แบบอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะคือแบบโคตรมหาเก่งนะคะ แล้วก็เฮลี่เนี่ยจริงๆก็คือเก่งแต่น้องเป็นสีฟ้านะคะ ก็เลยแบบอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ช่วงต้นเกมเนาะแล้วก็น้องคนนี้คือ ได้ก็ดีนะคะ คือมันเก่งมันใช้ได้ในช่วงต้นเกมในส่วนของสายสีแดงเนาะเพราะว่าอาสุระเราเป็นสีเขียวไปแล้วใช่ปะ น้องยุนคาเนี่ยน้องก็จะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยเผื่อแบบใส่ด้วยกันเนาะจะได้แบบทำ damage ชนะทางธาตุได้เพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้เรียกเคลียร์ด่านให้เร็วขึ้น เพราะว่าความสำคัญหลักในช่วงต้นเกมคือการเคลียร์ด่านให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนั้น ถัดมาเนาะสาย heal สาย support No 1นะคะ number one number ใจนะคะในใจของเธอนะคะในช่วงต้นเกมก็คือจะมีแค่น้องคนนี้แหละ ที่เป็น ssr นะน้องทริสนะคะสาย support เนาะก็คือรูปบวกแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องคนนี้เขาจะมีความสามารถในการ heal แต่ถ้าถามเจเจรู้สึกว่า heal อาจจะ เจถ้าเจนะเจชอบกางเกราะมากกว่า heal นะคะกางโล่มากกว่า heal เนาะแต่ว่าเผื่อใครแบบชอบตัวละครที่เป็นสายแบบ heal ได้อะไรเงี้ยเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเนาะก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามีความสามารถในการ heal หมู่ด้วยนะคะ น้องเป็นสีเขียวด้วยนั่นเองนะเริ่มกันที่ skill แรกเนาะอันนี้ก็เป็น heal เพื่อนนะคะก็คือ heal หมู่เลย 65% ของ ATK น้องนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของแบบว่าการ ลบก็พอนะคะลบ debuff นะคะให้กับเพื่อนทั้งหมดก็ค่อนข้างดีเนาะเวลาศัตรูโยน debuff มาใส่เราเราก็ลบได้แล้วก็ skill นี้นะคะน้องจะเป็นการทำ damage เนาะแบบ 219% นะคะมีการทำ damage แบบ overload damage ก็คือการทำ damage คูณ 2 จาก buff นั่นเองอะไรประมาณนั้นเนาะก็เป็นตัวที่ heal ได้นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของการทำ damage ได้ด้วยเช่นกันนี่เลยค่ะตัวนี้คือแบบว่าโคตรดีโคตรโหดโคตรอันตรายแถมแจกฟรีด้วยนะทุกคนคือถ้าอิงจากเซิร์ฟ global เนี่ยเขาจะแจกแบบ2รอบเลยมั้งแจกวันที่2แล้วก็แจก วันที่7อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งน้องน่าจะชื่ออันจาอันจ้าอะไรประมาณนั้นนะคะตัวนี้แบบดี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  number one number ตึงนะคะแบบว่าน้องสีเขียวซะด้วยนะ skill ของน้องนะคะนี่นะคะเริ่มจาก skill แรกเลยแค่ skill แบบธรรมดาก็เป็นกางเกราะแล้วนะคือน้องนะคะจะให้นะคะโล่กับเพื่อนนะคะเท่ากับ 33% นะคะของ Max HP ซึ่งการให้โล่นะคะตาม Max HP เนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าปกติแล้วถ้าทุกคนดูนะคะจะเห็นได้ว่า Max HP เนี่ยจะมีตัวเลขค่า stat base ที่ค่อนข้างสูงกว่าค่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ATK หรือ Def ก็ตามดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้โล่ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะเป็น 33% ด้วยจาก Max HP ด้วยนั่นเองนะแต่ว่า อันเนี้ยมันให้ได้แค่1คนนะคะและก็ skill นี้เนาะจะเป็น skill โจมตีปกติเลยและ skill ulti นะคะอันนี้คือน่าสนใจมากนะคะเพราะว่าน้องเขาจะทำการเพิ่ม Max HP ตัวเองนะคะ 51% คือมีอยู่เท่าไหร่เพิ่มไปครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีการดูดซับ damage นะคะ 40% นะคะให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เจบอกว่ามันดีเพราะว่าเกมมันแจกใช่ไหมและตัวนี้คือมันจะดีมากๆนะคะตอนที่น้องแบบว่า3ดาวนะคะเพราะว่าจากที่ไอ้ Frozen Hug อยู่ไหนเนี่ย Frozen Hug ตัวนี้นะคะที่จะบอกว่ากางโล่ให้เพื่อน1คนนะคะมันจะกลายเป็นกางโล่ให้เพื่อนทั้งทีมนะคะก็คือทุกตัวเลยนั่นเองนะและนี่นะคะก็คือตัวละครเนาะที่ เจอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะในการ reroll นั่นเองนะต้องบอกว่าจริงๆแล้วคืออันนี้มันก็เป็นตัวละครที่เจเล่นแล้วมันเข้ามือด้วยเนาะแล้วก็ skill เนี่ยมันค่อนข้างโอเคแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างยาวเจก็เลยมาแนะนำนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องบอกว่าตัวละครแต่ละตัวมันก็จะมีความเข้ามือของเพื่อนๆที่ต่างกันออกไปประมาณนี้ละกันในส่วนของการแนะนำนะคะตัวละครที่ควร reroll หาทั้งหมดกี่ตัวไม่แน่ใจนะแต่ว่าคิดว่าแนะนำครบทุกสายแล้วนั่นเองนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันค่ะยังไงใครมีคอมเมนต์อื่นก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่เหมือนเจอไอ